เลสเตอร์เล่นของใหญ่จ้องคว้าประตูแมนซิตี้ไปเฝ้าเสา เลสเตอร์ซิตี้เดินหน้าปรับทัพขนาดใหญ่หลังได้ไปแล้ว2ตัวใหม่ก่อนหน้านี้ โดยเล็งไปที่การคว้าผู้รักษาประตูคนใหม่จากทีม3แชมป์อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ ในรายของแซ็กสเตเฟนในด่านอเมริกัน ก่อนหน้านี้อดีตแชมป์ Premier League 1สมัยเพิ่งตกชั้นลงสู่ EFL Championship ได้นักเตะใหม่มาเสริม2รายรวดคือแฮร์รี่วิงกองกลางจากท็อตแนมฮอสเปอร์และคอนเนอร์คอร์ดี้เซนเตอร์แบ็กจากวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ ล่าสุดมีการเปิดเผยเป้าหมายลำดับถัดไปของทัพจิ้งจอกที่ได้กุนซือใหม่เช่นกันเป็นเอนโซมาเรสกาอดีตผู้ช่วยของเป๊ปกัวเดลล่า นั่นก็คือสเตเฟนผู้รักษาประตูสำรองของแมนซิตี้หลังเป็นที่ชัดเจนว่าทั้งแดนนี่วอร์ดกับแดเนียลอีเวอร์เซน ต่างก็ไม่สามารถทดแทนการย้ายออกไปของแคสเปอร์ชไมเคิลได้ ในด่านอเมริกันวัย 28 ที่เคยเล่นกับทีมชุดใหญ่แมนซิตี้ 21 นัด แต่ซีซั่นก่อนถูกส่งยืมไปมิดเดิลสโบก็เผยไว้เช่นกันว่าเขาพร้อมจะย้ายออกจากเอติฮัดสเตเดียมเพื่อโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ เพื่อนผมทุกคนต่างก็บอกผมถึงเรื่องนี้ว่าเลสเตอร์สนใจแต่ผมยังไม่ได้ยินข่าวอะไรจากเอเย่นต์ของผม ดังนั้นโฟกัสของผมคือการรักษาสภาพร่างกายให้ดีเพื่อเติมความแข็งแกร่งให้ตัวเองและจากนั้นพระผู้เป็นเจ้าจะส่งชี้ทางให้กับผม ผมยกเรื่องนี้ให้เป็นหน้าที่ของท่าน ทั้งนี้การที่เป๊ปมีสเตฟานออเตกาจอมหนึบเยอรมันเป็นมือสองรองจากเอเดสันโมราเอสอยู่แล้วก็ทำให้เขาพร้อมปล่อยสเตเฟนออกจากทีมเช่นกันหากได้ราคาที่น่าพอใจ บอสใหม่สเปอร์แจ้งเหตุซื้อเมดิสันและวิคาริโอ อังเก้ปอสโคกูเฮดโค้ชคนใหม่ของท็อตแนมฮอสเปอร์ เปิดถึงสาเหตุการจิ้มเลือกเจมส์เมดิสันกองกลางทีมชาติอังกฤษและกูเยโมวิคาริโอผู้รักษาประตูอิตาเลียนให้เป็น2แข้งใหม่ไก่ได้ทองซัมเมอร์นี้ ว่าเป็นเพราะเหมาะสมทั้งฝีเท้าและคุณลักษณะสเปอร์ได้นักเตะใหม่มาพอท้วมๆในตลาดซัมเมอร์นี้นอกจากที่จ่ายเงินซื้อขาดเดยันคูรูเซฟสกี้กับเปโดรปอโลแล้ว ก็เป็นการควักเงินอีกก้อนย่อมๆ40 ล้านปอนด์เพื่อซื้อเบดิสันจากเลสเตอร์และ17 ล้านปอนด์ซื้อวิคาริโอมาจากเอมโปลี กรณีนี้โค้ชชาวออสเตรเลียนกล่าวว่า ไม่เพียงแต่เรื่องของพรสวรรค์ที่ทั้งคู่จะนำมาในฐานะนักฟุตบอล มันยังเป็นเรื่องของการที่พวกเขาจะแสดงออกในฐานะของคนคนหนึ่งด้วย ว่าเราจะเล่นฟุตบอลที่ต้องการสิ่งที่ชัดเจนมากๆจากนั้นคุณลักษณะและบุคลิกภาพของนักเตะ ทั้งสองคนมีคุณสมบัตินี้ในตัวเองผมสามารถได้ยินเสียงของพวกเขาเมื่อผมคุยกับพวกเขาผมได้คุยกับทั้งสองคนมาแล้วบ้างก่อนที่เราจะเซ็นสัญญากัน ผมรู้ว่าทั้งคู่คือนักเตะประเภทที่ถูกต้องในการนำมาสู่ห้องแต่งตัวของเรา หนึ่งในประเด็นสำคัญคือการที่ว่าผมจะสามารถมองเห็นพวกเขาได้หรือไม่ว่าการย้ายทีมครั้งนี้จะเป็นไปด้วยเหตุผลที่เหมาะสม ผมสามารถรู้สึกได้ว่าทั้งสองคนต่างก็เข้าข่าย ทั้งนี้มีโอกาสสูงที่2แข้งใหม่ของปอสโคกูจะเดินทางมาร่วมกับทีมเตะพรีซีซั่นพบกับเลสเตอร์ซิตี้ในประเทศไทยในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ ก่อนที่ Premier League ซีซั่นใหม่จะเริ่มต้นขึ้น 13 สิงหาคม สเปอร์จะบุกไปเตะกับเบรนท์ฟอร์ด รอยืนยันอีกทีสเปอร์จ่อคว้าตัวมาโนโซโลมอนเสริมแดนกลางแบบฟรีๆฟาบิโซโรมาโนนักข่าวตัวพ่อออกโรงเปิดเผยว่าสเปอร์ภายใต้การคุมทีมของอังเก้ปอสโคกูผู้จัดการทีมคนใหม่มีแววได้ตัวมาโนโซโลมอนกองกลางตัวรุกทีมชาติอิสราเอลมาร่วมทัพเป็นสมาชิกใหม่รายที่ 4 แบบไม่มีค่าตัว หลังตกลงสัญญากับนักเตะด้วยวาจาได้แล้วและรอเคลียร์กับชัคตาร์โดเนตต้นสังกัดของมิดฟิลด์ยิวรวมทั้ง สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าในขั้นตอนสุดท้ายสเปอร์ซึ่งอยู่ในช่วงการสร้างทีมขึ้นมาใหม่ในยุคของนายใหญ่ชาวออสเตรเลียจัดแจงเซ็นสัญญากับนักเตะได้แล้ว3ราย ทั้งเดยันคูรูเซฟสกี้ที่ดึงตัวมาจากยูเวนตุสแบบถาวร รวมไปถึงกูเยโมวิคาริโอในด่านทีมชาติอิตาลีของเอมโปลีและเจมส์เมดิสันสตาร์ดังทีมชาติอังกฤษของเลสเตอร์ซิตี้ กระทั่งล่าสุดเมื่อ 2 กรกฎาคมโรมาโนทวีตว่าโซโลมอนซึ่งย้ายจากชัคตาร์โดเนตสโมสรในลีกยูเครนมาเล่นให้กับฟูแล่มแบบยืมตัวเมื่อซีซั่นก่อนตกลงด้วยวาจาที่จะย้ายไปเป็นนักเตะใหม่ของไก่เดือยทองแล้ว แต่อาจจะมีปัญหาที่ต้องสะสาง Exclusive สเปอร์ตกลงด้วยวาจากับมาโนโซโลมอนได้แล้ว Here we go โรมาโนแจกแจง สัญญาเป็นอันตกลงกันได้แล้วและมีกำหนดการตรวจร่างกายในสัปดาห์หน้าโซโลมอนตกลงสัญญาส่วนตัวได้เรียบร้อย